Channel by ZomZom
สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มก็มีโปรแกรมเด็ดๆเกี่ยวกับการจัดการมอดมาแนะนำอีกแล้วนะคะก็หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินข่าวแล้วนะ ที่เกี่ยวกับ EA เนี่ยได้เข้ามา support หรือสนับสนุนเกี่ยวกับผู้ทำมอดนะคะ อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยจะผ่านตัวโปรแกรม CurseForge ตัวนี้นะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เหมือนแบบเป็น creator เนี่ยเขาก็จะมาลงทะเบียน ในตัว แพลตฟอร์มนี้นะคะ แล้วก็จะมีการดาวน์โหลดติดตั้งตัวแอปเนี่ยผ่านตัวโปรแกรมนี้เลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำให้ดูนะคะ ว่าตัวโปรแกรมนี้ทำอะไรได้บ้าง ที่ลองเล่นดูนะคะ ก็อย่างหนึ่งเลยคือแบบค่อนข้างจะคล้ายๆตัว UI ค่อนข้างจะคล้ายๆกับตัวโปรแกรม มอด Sims 4 Manager นะคะ ที่ส้มเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ อย่างแรกเลยก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวโปรแกรมก่อนเลยนะคะ ก็เข้ามาที่หน้าเว็บนี้นะ ก็เดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์หน้าเว็บไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ตัวโปรแกรมนี้เขาก็จะรองรับตั้งแต่ทั้ง Windows แล้วก็ Mac แล้วก็ Linux เลยนะคะ ทีนี้คือส้มใช้ Windows ส้มก็จะดาวน์โหลดของตัว Windows นะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ คลิกตรงนี้แล้วก็ Show in Folder เพื่อเข้าไปติดตั้งได้เลย นี่นะคะที่ได้มาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เราก็กด ตัว install.exe นี่คือนี่เลยค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย แล้วก็กด yes นะคะ แล้วจากนั้นก็รอตัวโปรแกรมติดตั้งเลย รอขึ้นมา นี่นะคะ แล้วก็เลือกภาษา ซึ่งส้มก็จะเลือก default เป็นภาษา English นะ หรือภาษาอังกฤษนั่นเอง ยังไม่มีภาษาไทยนะจ๊ะ แล้วก็กด next เลยนะคะ แล้วก็รอสักครู่ ตรงนี้ก็คือ installation folder นะคะ เราก็เลือกว่าเราจะจัดเก็บตัวโปรแกรมนี้ไว้โฟลเดอร์ไหน อาจจะเก็บไว้ได้ C ก็ได้ หรือจะเก็บไว้ได้ D ก็ได้นะคะ ตามแต่สะดวก แต่ว่าแนะนำว่าให้เป็น default ของที่มันเลือกมาให้นี่แหละดีกว่า เพราะว่าเหมือนมันจะมีการแบบลิงก์ในโฟลเดอร์ mod ของเราด้วยนะคะ เพื่อดูว่าเราลง mod อะไรไว้บ้างนะคะ อันนี้ส้มก็ ติ๊กcreate a desktop shortcut for CurseForge นะคะ ก็คือหมายถึงว่าให้มีตัวโลโก้โปรแกรมนี้ไอคอนตัวโปรแกรมนี้ขึ้นอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปด้วย เสร็จแล้วก็ติ๊กตรงนี้เลยค่ะ ว่า I have read and ก็คือเป็นการยอมรับ policy ของเขา นโยบายของเขานั่นเอง ถ้าไม่ติ๊กก็มันจะไปต่อไม่ได้นะจ๊ะ ก็กด next ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วติ๊กแล้วก็ next ไปเลย แล้วก็รอตัวโปรแกรม downloading นะคะ หรือว่าแบบขั้นตอนการติดตั้งนั่นเอง อ่ะเมื่อรันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าตาของโปรแกรมนี่ดูอลังการมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะคะ กด next เพื่อศึกษาข้อมูลดูก็ได้ หรือว่าจะ skip intro ไปก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวโปรแกรมนะคะ ซึ่งเวลาเข้ามาค่ะ บางทีอ่ะมันไม่ได้ลิงก์อัตโนมัติอย่างนี้นะคะ แต่ของบางคนก็ของบางเครื่องนะคะ จากที่ส้มเคยเจอ เวลาที่ติดตั้งเสร็จอะมันก็จะลิงก์ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นไอคอนมีไอคอน The Sims เลยนะ แต่ถ้ากรณีที่เขาไม่ได้ลิงก์มาให้เนี่ย มันขึ้นว่า not installed นี่นะคะ แล้วก็คลิกที่ตัวหน้าปกเกม The Sims ขึ้นมาเลย แล้วก็กดตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก Scan Computer for Game แล้วก็ติ๊กที่ไดซีนะคะ ถ้าเราติดตั้งตัวเกม The Sims ไว้ที่ไดซีก็ติ๊กที่ไดซีแต่ถ้าบางคนติดตั้งไว้ที่ไดดีก็คลิกที่ไดดีนะคะ ตามตัวที่เราติดตั้งไว้นะว่าเราติดตั้งไว้ไดไหน แล้วก็รอให้ระบบมัน search หาตัวไฟล์เกมนะคะ เมื่อหาเจอแล้วก็จะขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็คลิก check it out ไปได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะปรากฏไอคอนของ The Sims ขึ้นมาแล้ว แล้วตรงนี้นะคะ เราก็ตรงหมุนๆเนี่ยต้องรอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันจะปรากฏ mod ทั้งหมดที่เราลงไว้ในเครื่องนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลงไว้เยอะมันก็จะโหลดนานหน่อย ลงไว้น้อยมันก็จะโหลดเร็วขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วแต่ปริมาณที่เราลง mod ไว้ในเครื่องอย่างส้มลงไว้ก็ 20-30 จิกก็ค่อนข้างรอนานเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะตอนนี้เราก็รอโหลดขึ้นมาก่อนนะกันเนาะ แล้วก็โหลดเสร็จแล้วนะคะ โหลด mod ที่ลงไว้เสร็จแล้ว ซึ่งแบบใช้เวลานานมากๆ เพราะว่า mod ส้มตั้งแบบ 20-30 จิกนะคะ ก็ถึงแม้เราจะซ้อนโฟลเดอร์ mod ไว้นะคะ อย่างที่ส้มทำนะ แบบแยกประเภท mod ไว้แบบใส่โฟลเดอร์ซ้อนไว้อีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะคะ ตัวโปรแกรมนะก็จะแบบดึง mod ออกมาทั้งหมดเลย ซึ่งก็เยอะเยอะมากๆ มันก็แบบยิ่งแบบมีเยอะมันก็จะยิ่งโหลดช้านะคะ ตรงนี้ถ้าให้เทียบกับตัวไอตัว Mod Manager อะโปรแกรมนั้นนะคะจะอ่านตัวไฟล์ mod อะได้เร็วกว่านะ ส่วนตรงนี้คือการใช้งานมันก็คล้ายๆคล้ายๆกับตัว Mod Manager เลยนะคะ ก็คือแบบจะโชว์ขึ้นมาให้เห็นว่าเราลง mod อะไรไว้บ้างนะคะ ก็จะลงเป็นรูปของตัว mod นั้นนะคะ ให้เราเห็นแบบให้เราโละได้ว่าเราต้องการลบอะไร ถ้าเกิดว่าอย่างเช่น ถ้าเราต้องการลบออกนะคะ เราก็แค่ติ๊กเลือกนะคะ ติ๊กถูกที่ mod นั้น เนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างช้า ไม่รู้ว่าเครื่องส้มช้าหรือว่าเป็นเพราะว่ามอดมันเยอะมันก็เลยลงช้านะคะ แล้วก็ติ๊กถูกไว้แล้วเราก็สามารถกด delete ได้เลยนะ ก็ถือว่าแบบคล้ายๆกันนะคะ การทำงานคล้ายกับ Mod Manager แต่สิ่งที่ต่างจากตัว Mod Manager ก็คือตัวนี้นะคะ เขาจะมีตัว Get More Mod ตรงนี้ด้วยก็คือ เป็นที่โหลด mod อีก ที่หนึ่งเลยนะคะ ที่แบบ Creator มาลง mod ไว้ในนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังมีไม่เยอะ แต่ว่าอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อย่าง mod ดังๆ อย่าง MCC mod นี้เขาก็ลงไว้ในที่นี่นะคะ แล้วก็เขาก็จะแยกไว้ให้ว่าอันไหนที่เป็น Popular ก็คือแบบยอดนิยมนะคะ ที่ดาวน์โหลดยอดนิยมเลย ก็จะ โชว์ขึ้นมาไว้ให้ตรงนี้นะ เราก็สามารถกด View All ดูได้นะคะ mod ที่น่าสนใจที่แบบคน mod อะไรที่คนเขาโหลดไปเล่นกันเยอะๆช่วงนี้นะคะ ก็ดูจากตรงนี้ได้ แล้วก็ New Release นะคะ ก็คือเป็น mod ที่เพิ่งลงใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือเพิ่งออกใหม่นะคะ และตรงนี้นะคะ Browse by Category เนี่ย เราก็คือสามารถแบบ ดูแบบเป็น all class ก็คือแบบทุกอย่างเลย แล้วก็แยกเป็นตัว build by ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบประเภทเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ create a sim ก็คือของที่ใช้ในโหมดแต่งตัว make up ทรงผมเสื้อผ้านู่นนี่นั่นนะคะ เจ้าที่คุ้นๆเลยก็จะเป็นเจ้านี้เลยนะคะ ที่ค่อนข้างจะลงไว้เยอะเลยก็คือมิโกะซีซีนั่นเองนะ ต่อมานะคะตัว mod อันนี้ก็จะเป็น mod ที่เกี่ยวกับ mod ระบบเลยนะคะ ว่าแบบมี mod อะไรให้เล่นบ้างอะไรอย่างนี้ ถ้าคลิกเข้าไปข้างในนะคะ เขาก็จะมีบอกพวกรายละเอียดอะไรอย่างนี้ก็แบบเอาไว้ให้เราดูนะคะ ว่า mod ตัวนี้ไว้ทำอะไรนั่นเอง แล้วก็ ถัดมานะคะ ต่อมาก็จะเป็นเพชรก็คือเป็นของเป็น mod ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนั่นเอง แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้เขาก็จะมีแยกไปอีกก็คือเกี่ยวกับมาเกี่ยวกับแมว เกี่ยวกับหมา เกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงอื่นๆนะคะ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ room กับ lot นี่ก็คือเป็นพวกสถานที่นะคะ เป็นบ้าน แล้วก็เป็น community นะคะ ก็จะมีแยกย่อยให้อีกก็คือเป็น community เป็น resident เป็น room อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกดูได้นะ แล้วก็ถัดมานะคะก็เป็น save file ตัวนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ให้โหลด save file ไปเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวซิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นให้โหลดตัวซิมไปเล่นนะ แล้วก็ World ตรงนี้ก็อันนี้ยังไม่ได้ศึกษานะคะว่าเกี่ยวกับอะไร แต่น่าจะเกี่ยวกับพวกหน้า map อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่แบบน่าสนใจก็จะเป็นพวกของแต่งตัวแต่งบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่า เรากดมาดูมันก็จะมีรายละเอียดบอกเพิ่มนู่นนี่นั่นว่า ไอเทมชิ้นนี้มีกี่สีสีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ตรง overview ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ mod นะคะ screenshot ตรงนี้ก็จะเป็นแบบรูปเพิ่มเติมนะคะเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันเกมที่ support กับ mod ตัวนี้นะ อ่ะถ้าเราต้องการ มอดติดตั้งดาวน์โหลด mod ตัวนี้นะคะเราก็สามารถกด install ได้เลย นี่เสร็จแล้วเขาก็จะดาวน์โหลดวิ่งปึ๊บ แล้วก็ประมวลผลปุ๊บ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็คือ mod ตัวดังกล่าวนะนี่เขาจะเข้ามาติดตั้งในนี้เลยนะคะ ของส้มดูง่าย เพราะว่าส้มไม่มี mod ที่อยู่นอกโฟลเดอร์เลยนะ อันนี้เอาออกมาเมื่อกี้นะคะ เก็บไป ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือ mod ที่ติดตั้งมาใหม่ คือแบบอันนี้คือแบบเฮ้ยมันสะดวกอะ่ะ คือพอเราโหลด พอเรา install ปุ๊บอะมันก็จะติดตั้งให้ในโฟลเดอร์ mod เราเลย คือเราไม่ต้องก๊อปไปก๊อปมาก๊อปเองนะคะ ก็คือแบบพอโหลดปุ๊บแล้วมันก็สามารถแบบมันก็คือวิ่งเข้ามาในโฟลเดอร์ mod เราเลย ถ้าใครที่แยกเป็นประเภทอย่างส้มอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะต้องแบบลากเข้าโฟลเดอร์เองอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ mod เท่านั้นนะคะ ไม่เข้าโฟลเดอร์อื่นๆ นั่นเองนะ ก็อาจจะต้องแบบจัดการกันเองอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนที่แบบใครที่แบบแยกประเภทตามโฟลเดอร์ไว้ด้วยนะ แล้วก็ ตัวแบบ อันนี้มันจะมีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเป็นการอัปเดต mod ซึ่งปกติแล้วอ่ะการที่เวลาที่เราอัปเดตตัวเกมใช่ไหมคะ มันจะมีบาง mod ที่เป็น mod เกี่ยวกับระบบ มันจะเสีย mod มันจะเสีย ก็คือต้องแบบอัปเดตให้ทันใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบถ้าเกิดว่า เขามาอัปเดตอะตัวผู้สร้างอะค่ะ เขาอัปเดตใส่ลงในนี้ปุ๊บ เราสามารถกดอัปเดตผ่านตัวโปรแกรมนี้ได้เลยนะ ก็คือไม่ต้องไปมัวลบอันเก่าออกแล้วเอาอันใหม่ใส่นะคะ ก็คือเราสามารถกดอัปเดตจากตัวไฟล์นี้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น MCC mod เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะพังทุก patch เลยนะคะ เวลาที่อัปเดตเกมปุ๊บเนี่ย ตัว mod มันจะพังใช่ไหมปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเขามีการอัปเดตตัว mod แล้วนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มนี้นะ เราก็สามารถตามเข้ามา แล้วก็สามารถเลือกกดอัปเดตได้เลย แต่อันนี้คือส้มยังไม่ได้ลงนะ แต่รู้สึกว่ามันจะมีแบบปุ่มให้อัปเดตเลยเนี่ยแหละ มันก็จะเป็นการอัปเดตไฟล์ไปแทนที่เลยนะคะ อันนี้คือแบบ ตัวหลักการทำงานคร่าวๆของตัวโปรแกรมมันนะคะ ก็คือถ้าในอนาคตแบบ creator แบบหลักๆ mod แบบที่เราใช้กันบ่อยๆ อย่างเช่น mod เพิ่มช่อง mod UI ที่ไว้โกงความต้องการเนี้ยเขา มีมาลงในแพลตฟอร์มเนี้ย ในอนาคตเราก็สามารถแบบกดอัปเดตจากตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องแบบไปลบไปโหลดใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ส้มถือว่ามันก็สะดวกมากๆเลยนะ อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะ แต่ฟีเจอร์ตรงเนี้ยก็คือแบบรู้สึกว่าใช้ผ่านตัว <laughs> Mod Manager ดีกว่านะคะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ถ้าใครถนัดอันนี้ก็ใช้อันนี้ไปก็ได้ หรือว่าถ้าใครถนัดอีกโปรแกรมนึงก็ไปใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ว่าการจัดการมอดเนี่ยตัว Mod Manager อ่ะตอนนี้เขามีเป็นอัปเดตตัวโปรแกรมใหม่แล้วด้วยนะคะ คือแบบมันจะสามารถฟิลเตอร์ได้ด้วยว่าเลือกเฉพาะที่เป็นเสื้อผ้า เลือกเฉพาะทรงผมอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ในอนาคตก็คิดว่าน่าจะมีนะ แต่ว่ามันยังเป็น coming soon อยู่นะคะ ในส่วนของตัวฟิลเตอร์ตรงนี้นะ ก็เหมือนแบบอันนี้ก็คือก็ยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่นั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ก็แนะนำคร่าวๆนะคะสำหรับตัวโปรแกรมCurseForge ตัวนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปโหลดมาใช้งานดูได้นะคะ แต่ส้มก็อาจจะยังแบบไม่ค่อย ชำนาญเท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือเพิ่งเคยลองโหลดมาใช้เหมือนกันนะคะ แบบเผื่ออนาคตเป็นทางเลือกเนาะ เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งในการจัดการมอดนะคะ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ วันนี้ส้มก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ